ได้ปลาดุกมาตัว เป็นปลาดุกนา เดี๋ยววันนี้จะลาบ ใกล้จะได้แล้ว เหลืองแล้ว อีกแป๊บนึง อ่ะ ตอนนี้สุกแล้ว ไฟมอดพอดี พอดีสุก อ่ะ ไป ตอนนี้ไปสับเลย อ่ะ สับเลยตอนนี้ ใส่ข่า สับใส่ข่า ข่าอ่อน จะได้หอมๆ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ลงเลย รวนหน่อย อ่ะ ลงมือเลย ตอนนี้รวนเสร็จแล้ว ปลาชูนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย ข้าวคั่ว คั่วเองนะเนี่ย ใส่ไป พริกป่นใส่ไป นาว หอม หอมแดง ใบผักชีฝรั่ง ชีไทย ใช้เป็นหอมแขก หอมใหญ่ ที่เหลือก็เอาแกล้ม อ่ะ คนเลยตอนนี้ ซุยๆ แบบนี้เลย เนี่ย อร่อยแล้ว เอาอีกนิดนึง อ้าว เสิร์ฟ อ่ะ ตอนนี้ก็เสิร์ฟได้นะ ลาบปลาดุกวันนี้ ซุยๆ แบบนี้เลย ไป ข้าวเหนียวร้อนๆ หรือข้าวสวยร้อนๆ สักจานก็ หรือว่าใครจะกึบจะเป๊กก็ตามใจเลยนี่ เรียบร้อย